เห็นดอกทุเรียนสวยๆอวบๆขั้วยาวๆแบบนี้นะครับผมไม่มีการใช้สารโฉบสารเลยนะครับ ไม่มีการจิ๊บใดๆเลยนะครับ ทุกสิ่งอย่างล้วนมาจากเทอร่ายาฟูและเทอร่าเทพดิน 100% เลยครับพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ต้องการบำรุงต้นนะครับให้สมบูรณ์ พอถึงเวลาออกดอกทำลูกแล้วนะครับ ผลลัพธ์เป็นประการราชนีนะครับผมต้องเริ่มใช้แล้วนะครับ เทพดินยาฟู่นะครับผมเป็นคู่หูดูโอที่ช่วยให้เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับ เบาอกเบาใจ สบายอกสบายใจนะครับ ตั้งแต่เริ่มทำใบนะครับ แล้วก็ไปจนถึงช่วงทำดอก ยังสบายอกสบายใจตอนได้รับเงินหลัง